สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในโอกาสนี้ เราพาทุกท่านมาพบกันที่วัดน้ำฮูนะครับ ที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน อันนี้เป็นบริเวณวัดนะ ที่เห็น อาคารที่ตั้งอยู่นี้เป็นที่ประทับของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะ ก็จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกัน เพราะว่า มี พระพุทธรูปดังนะครับที่ มีน้ำไหลออกมาจากเศียรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในอุโบสถกันนะครับ ครับวัดน้ำฮูนี่สร้าง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะ โดยครูบาศรีวิชัยนะ
ทั้งธรรมะจากปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมัง อันนี้ทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานิลปันตัตเตปทักขิเน ภวะสุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านและคณะสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังรักษาเทวดาคุ้มครองลูกหน้าอย่าเจ็บอย่าจนลูก
เดี๋ยวพอ
ใครจะมาถ่ายมั่งคนต่อไป เชิญค่ะ ไปตั้ง ไหนล่ะ นั่ง จะสูงก็ป้าหมดแล้ว ขอให้พูดเตาไม่ได้เหรอคะ
ถ้าเรื่องฉะเชิงเทรามันมัน
เป็นเชา
มันมันมัน รอรับ รัฐธรรมนูญใหม่เขาจะว่าไงไม่รู้เนาะ
ไม่เก่าหนูก็เหมือนเดิมอะค่ะ
แล้วหลวงพ่ออยากให้นายกรัฐมนตรีมาจาก
มาจากการเลือกตั้ง
ประชาชนหรือมาจากสภาครับ
มาจากการเลือกตั้งสินะ
นะครับ เอ่อ มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนเลือกเองหรือว่าให้สสไปเลือกกันครับ
ได้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อได้ทั้งนั้นนะครับ
ได้ทั้งนั้นแหละ
แล้วอยากให้สสคนที่เคยเป็นอยู่เดิมให้เข้ามาเป็นอีกไหมครับ
ก็ คนเรามันมันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันหรอกนะ
ครับ
มันไม่แน่เหมือนกันแหละ ใจตัวเองยังไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกัน ตอบไม่ได้หรอกถามมัน
แล้ว หลวงพ่ออยากให้พระมีสิทธิ์เลือกตั้งได้ไหมครับ
ฮะ อะไรนะ
อยากให้พระมีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยไหม
โอ้ยอยากให้มีสิ
อ๋ออยากให้มี
เออให้มีสิ พระก็ยังมีกิเลสอยู่
มีนะครับ
ยังไม่ได้อรหันต์
ครับ
ยังไม่นำเราไปพบหน้าให้มันมีความสุข
เป็นน้ำจากเศียรของพระพุทธรูปอุ่นเมืองนะครับ ที่เรากราบไหว้เมื่อกี้
ทำบุญขอบุญกุศลรักษาเทวดาคุ้มครองลูกหน้าอย่าเจ็บอย่าจนลูกขออายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคปราศจากภัยกันทุกคนลูกหน้าทำบุญก่อน
ค่ะกับพรุ่งนี้ค่ะ
โอ้
ครับก็น้ำพุทธมนต์ก็ได้มาจากน้ำที่ไหลมาจากเสียงองค์พระพุทธรูปที่ทุกท่านเห็นกันอยู่นี้นะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอยุติตอนนี้สำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไว้ เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไป และคลิกข้างใต้วิดีโอที่คำว่าติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ